สิ่งที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้ในป่าลึกจะทำให้คุณต้องขนลุก ชายหนุ่มนักเดินป่าตัดสินใจหนีความวุ่นวายไปพักผ่อนคนเดียวที่อุทยานแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ คืนนั้นเขาตั้งเต็นท์ริมน้ำตกเล็กๆ เสียงน้ำไหลช่วยให้เขาผ่อนคลาย แต่ความสงบนั้นก็ถูกทำลายเมื่อเวลาผ่านไปถึงตี 2 เสียงเรียกชื่อที่คุ้นเคยดังขึ้นจากความมืดมิด เป็นเสียงของแม่ที่เขารัก เสียงนั้นแว่วมาจากทิศทางน้ำตก หัวใจของเขาเต้นแรง เขาอยากจะตอบรับ แต่บางสิ่งบางอย่างในใจกระซิบว่าไม่ใช่ เพราะแม่ของเขากำลังนอนป่วยอยู่ที่บ้านห่างไกล 300 กิโล และไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ เสียงเรียกชื่อนั้นยังคงดังขึ้นซ้ำๆ เป็นเวลา 3 นาทีเต็ม ก่อนจะเงียบหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น เขารีบเก็บข้าวของออกจากป่า และโทรหาแม่ทันที แม่ยังอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน และไม่ได้โทรหาเขาเลยในคืนนั้น แล้วใครคือคนที่เรียกชื่อเขาในป่าลึกนี้